สวัสดีค่ะ
ข้าวค่ะ
ค่ะแล้วก็บีนะคะก็จะมาไลฟ์สดในส่วนของเรื่องของ ลูกค้าที่ป่วยติดเตียงนะคะก็จะคือแกก็จะมีผู้อนุบาลของแกที่ ติดต่อมาเพื่อดำเนินเรื่องนะคะค่ะในส่วนของลูกค้าคนนี้นะคะเขาเป็น ด็อกเตอร์นะคะเป็นชาวเยอรมันค่ะเขาแต่งงานกับภรรยาคนไทยนะคะก็แต่งงานอยู่กินกันมาก็ประมาณ30ปี ซึ่งด็อกเตอร์ก็ป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบระหว่างที่เขาป่วยก็ได้มาอยู่ที่ประเทศไทยและตอนนั้นคืออดีตภรรยาเขาก็มีลูกสาวที่เป็นชาวไทยที่อาศัยอยู่ที่เยอรมันนะคะเขา ก็ให้ลูกสาวค่ะทำธุรกรรม มอบอำนาจให้ทำเกี่ยวกับธุรกรรมในส่วนของธนาคารที่ประเทศเยอรมนีนะคะค่ะและทีเนี้ยพอภรรยาเขาก็แยกทางกันก็เป็นอดีตภรรยาไปแต่ว่าลูกสาวเขาก็ดำเนินเรื่องทำธุรกรรมกับบัญชีธนาคารของ ผู้ป่วยนะคะค่ะแล้วทีนี้ก็ ผู้อนุบาลก็คือผู้ที่ดูแลในตอนนี้ก็คือเขาก็ได้รับแต่งตั้งจากศาลละ ว่าเป็นผู้อนุบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะเขาก็ติดต่อเข้ามาเพราะว่าเงินไม่โอนเข้าบัญชีไทยซึ่งก่อนหน้านี้นะคะในส่วนของเงินบำนาญที่ผู้ป่วยนะคะเขาก็จะโอนเข้ามาที่บัญชีประเทศไทยก็เป็นราย6เดือนนะคะ6เดือนก็เป็นเดือนพฤษภาคมแล้วก็เดือน
เดือน พฤศจิกา
พฤศจิกายนใช่ค่ะ
เงินเข้าหรือยังคะ
ตอนนี้คือเงินไม่เข้าเขาก็เลยมาติดต่อที่บริษัทคุณชัยนะคะช่วยติดตามเงินบำนาญแต่ ทางเราอะค่ะก็ได้ส่งเรื่องไปทางบำนาญแล้วตอนนี้เขาก็ได้รับเอกสารยืนยันการมีชีวิตอยู่แล้วทางเราก็ส่งให้ลูกค้า
ค่ะ
ทำการส่งเอกสารไปยังบำนาญและตอนนี้ทางเราก็ตรวจสอบแล้วนะคะว่าบำนาญได้รับในส่วนเอกสารตรงนี้แล้วค่ะตอนนี้ปัญหามันก็มีอยู่ว่า
ค่ะ ค่ะ
คือบัญชีธนาคารนะคะ คือตามจริงนะคะก็คือบำนาญนะคะเขาก็จะโอนเงินให้กับ ผู้ที่เกษียณอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เงินบำนาญนะคะก็จะเข้าบัญชีทุกเดือน ค่ะแล้วก็แต่ว่าเขาก็จะทำเหมือนโอนเงินอัตโนมัตินะคะคุณข้าว
ค่ะเหมือนกับตอนก่อนที่คุณด็อกเตอร์คนนี้เขายัง
ค่ะ
สามารถทำธุรกรรมอะไรได้เขาก็จะทำตั้งระบบอัตโนมัติเลยก็คือว่าส่งภายใน
ใช่ค่ะ ประมาณ6เดือนโอนอัตโนมัติให้เข้าบัญชีที่ประเทศไทย
เดือนครั้ง ค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็คือบัญชีก็ไม่มีเงินเข้าค่ะและทีนี้ ทางผู้อนุบาลนะคะเขาก็ตรวจสอบแล้วก็สอบถามกับทางลูกสาวของภรรยาเก่าค่ะว่าเงินทำไมถึงไม่เข้ามาที่บัญชีไทยแล้วลูกสาวของ ลูกสาวลูกติดนะคะที่เป็นชาวไทยนะคะเขาก็บอกว่าบัญชีอาจจะถูกอายัดเพราะอาจจะไปทำธุรกรรมที่ผิดระเบียบของบริษัทหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วทาง
ค่ะ
ทางผู้อนุบาลนะคะเขาก็เกิดความสงสัยก็เลยทำให้แบบเข้ามาให้ทางเราอะค่ะตรวจสอบซึ่งทางคุณชัยก็แจ้งว่าจะต้องให้ในส่วนของ
ใช่
ทนายความที่เข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาช่วยตรวจสอบค่ะโดยที่ลูกค้านะคะเขาก็แจ้งว่าอยากให้ตรวจสอบว่า
ค่ะ
บัญชีธนาคารนะคะถูกอายัดจริงหรือเปล่าค่ะซึ่งเขาก็จะมีข้อความที่ลูกค้าส่งมานะคะคุณข้าวที่ว่าให้ตรวจสอบ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะก็คือสิ่งที่คุณลำพักขอโทษค่ะขอไปนะสิ่งที่ลูกค้าค่ะคือผู้อนุบาลเนี่ยค่ะต้องการให้ทางบริษัททีมงานบริษัทคุณชัยนะคะช่วยตรวจสอบเลยก็คือเขาอยากจะทราบว่า ตรวจสอบ บัญชีธนาคารทั้งหมดของ ผู้ที่เขาอนุบาลอยู่อะค่ะว่าสถานะบัญชีตอนนี้เป็นยังไงบ้างยังมีสถานะเงินคงเหลือไหมแล้วก็ ตรวจสอบประวัติการถอนเงินเพราะเขาก็มีความสงสัยอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเขาไม่ได้ใช้เลยเนื่องจากว่าเขาตั้งอัตโนมัติใช่ไหมคะคุณดีพอตั้งอัตโนมัติแล้วทำไม
ใช่ค่ะ
ต้องถูกอายัดเนื่องจากเอาไปใช้บัญชีผิดอันตรงนี้เนี่ยก็คือเขาก็มีสิทธิ์ที่จะ
ค่ะ
อยากรู้เพราะว่าเขาเป็นผู้อนุบาลโดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยใช่ไหมคะเป็นเหมือนกับผู้ว่าจ้าง
ค่ะ
เป็นผู้รับจ้าง
หมายถึงว่าผู้อนุบาลใช่ไหมคะผู้อนุบาลก็คือเป็นผู้ดูแล
ใช่ค่ะ ใช่เป็นผู้ดูแล
ซึ่งเขาจะต้องนำเงินนะคะเข้ามาใช้จ่ายในส่วนของ ไม่ว่าจะซื้อแพมเพิร์สซื้อกระดาษทิชชู่อาหารอะไรหรือว่าก็เป็นการแบบ
อาหารใช่ เหมือนกับ
จ้าง
ใช่ค่ะ
จ้างคนมาดูแลจ้างค่าหมอค่าพยาบาลพวกนี้ด้วย
เวลาจะไปโรงพยาบาลทีก็ต้องใช้เงินนะคะทีนี้เขาก็ต้องมีเกิดความสงสัยเพราะว่าเอ๊ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ในเมื่อว่าผู้อนุบาลอยู่ในความดูแลของเขาแล้วผู้อนุบาลก็ไม่ได้ทำการถอนเงินใดๆเลยแต่ทำไมเนี่ยถูกอายัดบัญชีใช่ไหมคะสิ่งที่เขาต้องการก็คือตรวจสอบบัญชีธนาคารทั้งหมดนะคะก็คือสถานะยอดเงินคงเหลือมีการถอนอะไรบ้างประวัติการถอนนะคะแล้วก็อย่างสิ่งที่เขาต้องการอีกอย่างก็คือให้ทีมงานประสานขอให้ธนาคารปลดล็อกบัญชีถ้าเกิดมีการอายัดจริงๆ
เออ อืม ค่ะ ค่ะซึ่งในส่วนตรงนี้มันจะต้องมี การจ้างทนายเข้ามาดำเนินการให้ค่ะ
ใช่ เพราะว่าเป็นการเกี่ยวกับการทำงานทั้งหมดเกี่ยวกับธุรกรรมของทางธนาคารเราไม่สามารถที่จะทำให้ได้นอกเหนือจากการมีทนายความ
ค่ะ ค่ะแต่ตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าทางคุณชัยอะค่ะก็ได้เขียนจดหมายเพื่อยกเลิกผู้มอบอำนาจเดิมผู้รับมอบอำนาจเดิม
ใช่
ไปยังธนาคารเหมือนป้องกันก่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วนการดำเนินการขั้นตอนต่อไปก็จะมีการว่าจ้างทนายความเข้ามาเกี่ยวข้องให้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ หลังจากที่ให้ว่าจ้างในเรื่องของยกเลิกใบมอบอำนาจอย่างที่คุณบีพูดแล้วเขาก็จะมีการในเรื่องของให้ธนาคารส่งจดหมายเอกสารไปที่อยู่ของ
ค่ะ
ลูกค้า ในประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าหนังสือแจ้งยอดเงินอะไรต่างๆเนี่ยเช่นใบแจ้งรายการแจ้งยอดเงินแจ้งการถอนแล้วก็ คืนทุกอย่างให้เหมือนเดิมก่อนที่จะถูกศาลอายัด เอ้ยขอโทษค่ะถูกธนาคารอายัดคืนเหมือนกับคืนอำนาจให้กับคุณลุงคนที่รับมอบอำนาจไปแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เหมือนก็ยกเลิกทั้งหมดไปเลยเพราะว่าอันนี้เป็นชื่อของคุณแล้วคุณลุงยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ถูกธนาคารอะไรนะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะแต่เขาเป็นแค่ผู้ป่วยติดเตียงอะไรเงี้ยค่ะยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ดำเนินการขอโอนเงินทั้งหมดจากเยอรมนีกลับมาบัญชีไทยของคุณลุง นะคะ
ค่ะ
มีเราก็ช่วยทางบริษัทก็ช่วยในเรื่องของตรวจสอบเอกสารทำคำร้องขอโอนประสานงานทั้งธนาคารฝั่งเยอรมนีและประเทศไทยแล้วก็ติดตามเงินให้เข้าบัญชีไทยของคุณลุงครบทุกยอด
ใช่ค่ะแล้วก็ทางผู้อนุบาลนะคะเขาก็อยากให้ทางเราค่ะติดต่อไปทางบำนาญเพื่อที่จะ ให้ที่ธนาคารขอโทษค่ะที่ธนาคารนะคะเพื่อที่จะ ยกเลิกการโอนอัตโนมัติที่แจ้งเป็นราย6เดือนนะคะให้เข้าบัญชีที่ประเทศไทยเป็นรายเดือน
ใช่ค่ะเพราะว่า
ตอนนี้ทางเราก็กำลังดำเนินการให้ค่ะเพราะว่าเขาจะต้องเอามาใช้จ่ายเนาะ
เราเข้าใจเพราะว่าทุกอย่างนะคะเหมือนที่คุณพูดคือแพมเพิร์สกระดาษชำระไปหาหมออาหารการกินทุกอย่างจะเป็นผู้อนุบาลที่ดูแลทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณลุงเขาก็ อาจจะด้วยความที่ว่าตอนที่ยังมีชีวิตอยู่อาจจะไม่ได้คิดขอโทษค่ะตอนที่ยังสามารถทำธุรกรรมอะไรได้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้คิดว่า จะเป็นแบบนี้ก็เลยให้ทางเยอรมนีทำทุก
ลูกสาวซึ่งเป็นลูกติดของภรรยาเก่าดำเนินเรื่องเพราะตอนนั้นก็อาจจะเกิดความไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่
แต่ว่าที่นี้ทั้งนั้นพอ เขาเรียกอะไรเงินไม่โอนเข้าบัญชี ผู้อนุบาลซึ่งเขาตอนนี้เขาก็เดือดร้อนแล้วเพราะเขาไม่มีเงินที่จะมาใช้จ่ายให้กับผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเกิดข้อสงสัยค่ะว่าเฮ้ยที่เขาแจ้งว่าบัญชีธนาคารนะคะถูกอายัดจริงหรือเปล่าค่ะคุณสุภาพแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนลูกสาวเขาก็ได้ ตอนนั้นเขาได้รับอำนาจให้ทำธุรกรรมนะคะเหมือนเขาไปทำ บัตร ATM ด้วยอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็ต้องตรวจสอบด้วยว่า
ค่ะอ๋อ
เงินที่มันไม่ได้ถูกโอนเข้ามาถูกกดออกไปหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะทางเราก็ต้องแบบ
ค่ะก็ ให้เขาตรวจสอบทุกยอดใช่ค่ะ
ใช่ ตรวจสอบในสถานะเนาะว่าเงินเข้าเงินออกเขาเรียกอะไรการหมุนเวียนของบัญชีธนาคารค่ะ
แล้วก็สอบถามนิดนึงค่ะภรรยาของคุณลุงเขายังอยู่ไหมคะ
ค่ะ ภรรยาของคุณลุงอะค่ะเขาเหมือนเขาแยกทางกันแต่ตอนนี้คือเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ายังอยู่แต่ว่าด้วยสถานะการเป็นสามีภรรยาก็คือได้สิ้นสุดลงแล้วค่ะ
อ๋อ แต่ว่าลูกสาวเป็นผู้รับมอบอำนาจ
ใช่เพราะตอนนั้นเขาเป็นผู้รับมอบอำนาจนะคะแล้วก็ในการมอบอำนาจค่ะของธนาคารถ้าเกิดว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเขาก็ยัง เป็นผู้รับมอบอำนาจอยู่อะไรเงี้ยค่ะธุรกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับบัญชีอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขาก็ยังทำได้อยู่อันนี้แหละค่ะปัญหาแล้วแต่ประเด็นตรงนี้ปัญหาของผู้อนุบาลที่เขาเข้ามาติดต่อมาปรึกษากับบริษัทลุงชัยคือเขาไม่มีเงินแล้วเพราะว่าเงินไม่ได้ถูกโอนเข้าบัญชีไทย หลายเดือนแล้วก็เกือบจะเป็นปีด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ไม่มีเงิน้
โอ
แล้วทีเนี้ยพอไม่มีเงินเขาก็ไม่สามารถที่จะเอา
ดูแลให้ต่อใช่
อะไรมาใช้จ่าย ให้กับผู้ป่วยอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นปัญหา
แต่ว่าผู้อนุบาลได้รับคำสั่งศาลหรือยังคะ
ค่ะ ผู้อนุบาลก็คือเขาได้รับคำสั่งศาลให้เป็นผู้อนุบาลถูกต้องตามกฎหมายซึ่งมีคำสั่งศาลแล้วก็เป็นเอกสารสำคัญ ถึงที่สุดแล้วค่ะว่าเขาเป็นผู้อนุบาลฉะนั้นแล้วการดำเนินเรื่องมันก็เลยถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดำเนินเรื่องได้ค่ะซึ่งในส่วนของการติดต่อธนาคารซึ่งที่ต่างประเทศอะค่ะมันก็จะต้องมีทนายความเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งทางคุณชัยเขาก็ได้จัดเตรียมทนายความได้พูดคุยกับทนายความให้กับลูกค้าแล้วแต่ตอนนี้เบื้องต้นก็คือทางเราก็ต้องรีบทำการยกเลิก ผู้รับมอบอำนาจคนเดิมก่อนเพื่อให้การทำธุรกรรมตรงนั้นนะคะให้มันมั่นใจเลยอะค่ะว่า ไม่มีผู้อื่นมาเกี่ยวข้องและนอกจากผู้อนุบาลที่ได้รับคำสั่งศาลให้เป็นผู้อนุบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
เห็นไหมคะว่า คนไทย
ค่ะ
ที่เดือดร้อนจริงๆ
ค่ะ
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นกรณีเงินบำนาญเงินแม่ม่ายหรือเงินมรดกเห็นไหมคะว่าเราสามารถช่วยได้ทุกเคสจริงๆ
ค่ะ
ขอแค่เปิดใจเพื่อที่จะเล่าปัญหาให้กับบริษัทคุณชัยฟัง
ค่ะแต่ว่าเคสนี้ค่ะคุณบุข้าวทางคุณชัยก็สำรองจ่าย
อีกแล้ว
ทำสัญญาสำรองจ่ายซึ่งในการทำสัญญาแน่นอนค่ะว่าทางบริษัทก็ชัดเจนกับลูกค้าก็คือมีการพูดคุยกันก่อนแล้วทำสัญญาให้ลูกค้าอ่านและทำความเข้าใจในสัญญาซึ่งลูกค้าก็ตกลงและยินยอมที่จะ ให้ทางบริษัทคุณชัยค่ะสำรองจ่ายอย่างแบบ ด้วยความสมัครใจจริงๆเลยนะคะเพราะว่าในเคสนี้คือเขาไม่มีเงินเพราะว่าเงินไม่ได้ถูกโอนเข้าบัญชีไทยจริงๆค่ะ
ใช่ เป็นปีแล้วที่ดูแล
ใช่ ค่ะ
เขาแต่ก็นับถือน้ำใจของผู้ดูแลคนนี้มากๆเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะเขาแบบ
ไม่มีเงิน
ใช่เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นคนอื่นที่เป็นคนดูแลตอนนี้เขาหนีแล้วนะเพราะว่าอาจจะไม่มีเงินจ้างเขาแต่ด้วยความที่เขาอาจจะรักในอาชีพของเขาตรงนี้จริงๆอันนี้ก็ชื่นชมจริงๆค่ะ
ใช่ ชื่นชมค่ะชื่นชมผู้อนุบาลคนนี้มากนะคะแล้วก็เนี่ยเขาไม่เนื่องจากเขาก็ไม่สามารถที่จะไปปรึกษาใครได้วันนี้ลองเปิดใจคุยแล้วก็อธิบายปัญหาทั้งหมดให้กับทางเราฟังทีนี้เนี่ยคุณบีเป็นผู้รับเรื่องมาแล้วก็ส่งต่อให้คุณชัยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่บอกเลยว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือผู้หญิงไทยแค่เฉพาะเรื่องแม่ม่ายเรื่องมรดกเรื่องเงินบำนาญทั่วไปเรื่องแบบนี้เห็นไหมคะว่าเราก็ช่วยเหลือได้หมด
ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นแน่นอนเลยก็คือตอนทางนี้ทางนั้นเนี่ยหลังจากนี้เนี่ยก็คือคุณทาง นี้ค่ะหลังจากนี้ก็คือทางบริษัทเราจะดำเนินเรื่องของ เหตุการณ์ขอโทษค่ะ ส่ง ขอความช่วยเหลือตอนนี้ทางเราทำไปแล้วใช่ไหมคะใช่ค่ะแล้วก็
อ่า ค่ะ
ข้อก่อนแล้วก็เราจะมีในเรื่องของ อาจจะขอข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยหรือไม่งั้นก็อาจจะดำเนินการโดยที่ต้องปรึกษากับทางผู้อนุบาลด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะในการดำเนินการตรงนี้ค่ะทางเราก็ ส่งเรื่องแล้วค่ะตอนนี้ก็ติดต่อทีมงานต่างประเทศให้แล้วค่ะก็แน่นอนค่ะว่าลูกค้าท่านไหนนะคะที่มีเรื่องที่จะปรึกษาคุณชัยแต่คุณก็ยังแบบติดในเรื่องของค่าใช้จ่ายอย่างนี้ค่ะก็สามารถ โทรเข้ามาพูดคุยปรึกษากับทางคุณชัยได้แน่นอนค่ะที่คุณชัยก็ แจ้งแล้วค่ะว่าถ้าไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาพูดคุยทางบริษัทก็ ถ้าช่วยเหลือได้อันนี้ต้องพูดว่าเป็นเคส by เคสนะคะแล้วก็ขอให้ลูกค้าพูดความจริงกับทางบริษัทค่ะทางบริษัทก็ยินดีที่จะสำรองจ่ายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการสำรองจ่ายแน่นอนค่ะมันจะต้องมีสัญญาเพื่อให้มันถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าทางเราก็โดนแบบลูกค้าหลอกก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อความเชื่อมั่นด้วยในส่วนของบริษัทค่ะ
เพราะบางอย่างเนี่ยคุณชัยสำรองไปเยอะมาก
ใช่
แต่ว่าบางอย่างก็ไม่ได้คืน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความเชื่อมั่นทั้งสองฝ่ายแล้วก็มีเอกสารเป็นหลักฐานชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ก็ยังไงก็อยากจะให้เปิดใจเพื่อที่จะพูดคุยกับทางคุณชัยแต่วันนี้เห็นว่าคุณบีรับลูกค้าเยอะมากมีลูกค้า
ใช่ค่ะวันนี้มีลูกค้าใช่ค่ะวันนี้ก็คืออย่างบีเองนะคะก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นรับลูกค้านะคะวันนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาปรึกษาในส่วนของแม่ม่าย
ล้วนเยอะมาก
ค่ะแล้วก็เงินมรดก แล้วก็มีสัญญาสามีภรรยาทางเราก็จะดูแล้วก็มีวีซ่าด้วยค่ะวันนี้ค่อนข้าง
วันนี้คุณบีรับหน้าที่เยอะมากแล้วก็เพื่อที่จะคุณบีจะ บางครั้งอะค่ะอาจจะที่จะให้คุยกับคุณชัยไม่หมดแต่ว่าคุณบีจะเป็นผู้รับเรื่องทั้งหมดแล้วก็ให้คุณชัยวิเคราะห์
ส่งต่อให้คุณชัยใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลได้เลย
ค่ะแล้วก็ทุกเคสนะคะก็คุณชัยก็ส่วนใหญ่แล้วแกก็จะพูดคุยกับลูกค้าเป็นการส่วนตัวทุกเคสเพื่อรับฟังปัญหาของทางลูกค้าค่ะ
ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจที่จะมาปรึกษากับคุณชัยไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเราสามารถที่จะ ให้ความช่วยเหลือได้โดยสามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาหาทางบริษัทคุณชัยไทยเบราตุงนะคะก็คือ @ ไทยเบราตุงเลยค่ะ
ค่ะ ก็จะมี สามารถเข้ามาทางเพจเราได้นะคะก็ ตอนคุณชัยไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ
เดี๋ยวจะมีคุณบีนะคะซึ่งเป็นแอดมินหลักในการดูแลแล้วก็รับเรื่องของลูกค้าค่ะเพื่อที่จะประสานงานกระจายต่อให้กับแอดมินทุกคนนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะวันนี้เราสองคนก็จบการไลฟ์ก่อนแล้วกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าลูกค้าอย่างที่บอกค่ะลูกค้ามีเรื่องที่จะปรึกษานะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ทางเพจคุณชัยหรือโทรมาหาคุณชัยก็ได้ค่ะตามช่องทางหน้าเพจเลยนะคะค่ะวันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ